แล้วก็กระเป๋านะคุณ มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แต่ว่าราคาไม่เป็นมิตรไม่เป็นมิตร นี่ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับมาดามป๋องอิตาลี Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ เก็บวันนี้ก่อน วันนี้ป๋องมีเกิบใหม่จะมาอวดค่ะ เป็นเกิบที่สามีซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะไปซื้อวันนี้เพราะว่าที่โรมเขาเพิ่งจะเปิดเป็นโซนสีเหลืองเนาะ นี่ค่ะ ตาแตน hermes นี่จ้ากองสีส้มส้มภูมิใจจะอวด <laughs> นี่นะฟองเอามานั่งอวดกับพื้นเพราะว่าเดี๋ยวฟองจะใส่ให้ดูด้วยนะคะ เขาก็จะมีริบบิ้นสีน้ำตาล เก็บไว้เนาะเผื่อวันหน้าเราจะส่งต่อเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บอุปกรณ์ทุกชิ้นนะคะ นี่จ้าแล้วก็ปกติเนี่ยฟองจะใส่รองเท้าเบอร์37นะ แล้วก็ตะกี้ไปลอง37มันจะพอดีเกินไปอะค่ะ แล้วก็ส้นมันจะล้ำออกมานิดนึง ก็เลยต้องใช้เบอร์ 37.5 นะคะ ข้างในเนาะพอเปิดกล่องออกมาเขาก็จะเป็นแบบนี้เราหยิบให้ดูทีละชิ้น นี่จ้ะเป็นถุงเขาแยกเป็นสองข้างนะคะเดี๋ยวผมขอวางกล่องลงก่อน นี่จ้ะอันนี้เป็นหนึ่งข้างนี่นะตาแตนชอบเห็นเขาใส่ไงคุณแล้วแบบโอ้ยเดี๋ยวคนนี้ใส่รองเท้าใส่เกิบ hermes เฮ้ยดูราหมาเห่าว่าทีนี้เราก็อยากจะหมาเห่าให้เขาบ้างไม่แต่ว่าผมชอบมากแล้วก็ไปลองมาแล้วนะคะ คืออันตรงเนี้ยเขาก็สูงพอดีเนาะแค่2 นิ้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เดินไม่ลำบากเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่เขาเรียกว่าอะไรอะส้นสูงนะคะ2 นิ้วพอได้นิ้วครึ่ง2 นิ้วอย่างเงี้ยนี่จ้านี่ข้างขวา แล้วก็อีกอันนึงแต่นี่เป็นข้างซ้ายนี่จ้าสวยเนาะคุณเนาะ สวยอะเดี๋ยวปองลองใส่ให้ดูนะ ดีเนาะ ถอดรองเท้าก่อน วันนี้ผมออกไป อะไรอ่ะไปหาลูกค้าในโรมนะคะ สามีก็เลย ว่าเราไปดูรองเท้ากันไหมเพราะว่าไหนๆก็มาแล้วเนาะ ก็เลยพากันเดินไปที่เปียซาดิสปานญานะคะ นี่คุณสวยไหม
ว้าว
นี่ ส้นก็พอดีเนาะไม่สูง เกินไปสำหรับ เรา ซึ่งปกติอะป๋องเวลาออกบ้านป๋องจะใส่รองเท้าผ้าใบนะคะแล้วก็หรือไม่ก็รองเท้าส้นเตี้ย ยืนดูสี รามาเห่ามา นี่ ข้างหลังสี โอ้ยสวย สวยเนาะคุณเนาะ แต่แตนแต่แตน แต่แตน <laughs> ขี้เหือมากขี้เหือมาก ก็ คือหนังก็โอเคอะค่ะเขาจะไม่ เจ็บตรงนี้นะผมเป็นคนที่ตรงนี้กว้าง ตรงนี้นะคะหน้าเท้าตรงนี้กว้างก็ โอเค ไม่เจ็บ หนังตรงนี้ก็ยืดหยุ่นดี แต่ว่า เวลาเดิน ตรงนี้จะลื่นหน่อยนะคุณ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ลื่นแต่ว่าตรงนี้ก็โอเคอยู่มันมีอันตรงนี้เนาะ เวลาเราเดินอะ เดินพื้น ลองให้ใส่กันดูเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆถ้าชอบก็ลอง ผมว่า ถ้าจะสั่งตามเว็บไซต์นี่ไม่ได้เลยเพราะว่ารองเท้าน่ะมันจะต้องลองเนาะอย่างกระป๋องปกติใส่37พอเป็น Hermes มันก็จะเป็น37ครึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นกุชชี่ก็จะเป็น36ครึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าใครซื้อรองเท้าผมแนะนำว่าให้ลองดีกว่าอย่าไปซื้อสั่งออนไลน์นะคะเดี๋ยวมันใส่ไม่พอดีแล้วก็เปลี่ยนลำบากนะคุณเนาะ รองเท้าสามีซื้อให้ มาดู ราคาค่าเสียหาย เพื่อนๆที่อยู่โรมเนาะใครอยากได้หรือว่าอยู่อิตาลีถ้าใครมาโรมนะคะก็ร้าน Hermès จะอยู่ตรงเปียซาดิสปาเนี่ยเนาะเขาจะอยู่ ซอยตรงที่ตรงบันไดสเปนเลยค่ะคุณเดินมา เดิน ออกจากน้ำพุนะคะเดิน คือถนนหน้าบันไดสเปนนะเปียซาดิสปาเนี่ย ทางซ้ายเขาจะเป็นผมจำได้จะเป็นกุชชี่ตรงมุมนั้นนะแล้วก็ทางขวาเขาจะเป็นพราด้าคุณก็เดินลงไป เรื่อยๆแล้วทีนี้พอประมาณหนึ่งช่วงตึกอะค่ะก็จะเป็นร้าน Hermès แต่ว่า Hermes ตรงนั้นอะมันจะเป็น <coughs> ขายพวก ผ้าพันคอผ้าแพรผ้าพันคอเนี้ยมันจะมี พอถึงตรงร้านแรกแล้วใช่ไหมคะคุณก็เลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาเนี่ยเขาจะเป็นร้านใหญ่ที่เขามีทุกอย่างนะคะกระโปรงกระเป๋าเข็มขัด คือทุกอย่างของ Hermes นะคะแล้วก็ตะกี้บอกไป บางอย่าง ไม่ได้มีในเว็บไซต์นะคุณเข้าไปดูตรงนั้นนะเขา มีเยอะกว่า แล้วก็กระเป๋านะคุณมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยแต่ว่าราคาไม่เป็นมิตรไม่เป็นมิตร <laughs> นี่ ค่าเสียหายของเรา วันนี้หน้าแม่ก็จะเหนื่อยเหนื่อยมันๆหน่อยนะเพราะว่า ออกบ้านแต่เช้าเลยค่ะเพิ่งกลับมาตะกี้ นี่ไม่ใช่ นี่จ้ะ ป้าจ่าย อันนี้ ราคาจะอยู่ที่560ยูโร560ยูโรนะคะ คิดเป็นเงินบ้านเราก็ประมาณ 20,000 นะคะตีกลมๆว่า 20,000 แพงไหมแพงแต่ว่าคุณ มันคือความสุข เราใส่ความสุขนะคุณแล้วก็ หนังเขาก็ดีนะคะแล้วรองเท้าเนี่ยอย่างกระป๋องอะป๋องเป็นคนที่ ใส่ของรักษาเนาะแล้วก็รองเท้านี่ป๋องไม่ได้ซื้อบ่อยๆนะใส่คู่ไหนก็คู่นั้นคือใส่คุ้มอะค่ะคือสินค้าทุกอย่างนี่ใส่คุ้ม เหมือนกินข้าวก็คือกินคุ้มไม่มีเหลือสักเม็ดนะคะมีความเสียดายของ เอาละค่ะ วันนี้ก็ไม่มีของมากินแต่มีของมาอวด <laughs> มีเกิดมาอวดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป๋องด้วยนะแล้วก็ ฝากติดตามป๋องด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ฝากติดตามมาดามป๋อง อิตาลี ก็แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ป๋องด้วยนะคะป๋องจะได้มีกำลังใจทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเยอะๆค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามคลิปวิดีโอค่ะ